สวัสดีครับ อยู่กับผมอากิจคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือผ่านด่านอีกแล้วครับ กับ aKizt Channal นะครับ อยู่กันในเกม AFK Arena นะครับ ด่านที่ ยี่สิบเก้าขีดสามสิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ งั้นเรามาดูตัวละครที่เราใช้กันเลยนะครับ ในด่านนี้นะครับ หนึ่ง ทารินสุดโหด สอง เทซี่สุดแกร่ง สาม ลูเซียสสุดอะไรดีนะ สุดบรรยาย สี่ โลแวนสุดเจ๋ง ห้า ไอซ์สุดปลื้มเลย เมจตัวนี้ซื้อมาคุ้มมาก โอเคครับ นั้นเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ ด้วยความเร็วคูณสองนะ ปั๊บ ตี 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 บัม ทารินพีชีพไป ลูเซียสกลางโล่ กลางโล่แล้วไง หายลง ulti ดุ้ง ยังไงต่อ โลแวน เปิด ulti เล่นเกต เทซี่ เทซี่ว่าไง เทซี่ดับมู หายลง ulti อุ้ม หายไป หายสิ เหลือ เหลืออะไร เหลือบูทัส เป็นไงบูทัส เจอทีมนี้เรียบร้อยครับ ทารินเก็บไปเรียบร้อยเลยครับ บูทัสลงไปนอนคุยกับร่างมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นเราเข้าไปดูกันในการจัดทัพนะครับ ว่าเราจัดยังไงนะครับ ปั๊บ มา อันดับหนึ่งนะครับ แถวบนเจทารินนะครับ อันดับสองนะครับ แถวบนล่างนะครับ แถว แถวล่าง เอ้ย แถวบน เอ้ย ไม่ใช่สิ แถวหน้าล่างนะครับ น้องเทซี่นะจ๊ะ ส่วนแถวหลังบนนะครับ แถวหลังบนหลวงพี่ลูเซียนเรานะครับ ส่วนแถวหลังกลางนะครับ เด็กแว้นโลแวนเราครับ จัดหนักมาก ส่วนแถวหลัง damage หลักเลยครับ mage โหดกระชากวิญญาณ ไอซ์ขาโหดของเรานะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม aKizt Channal ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ